Hello everybody สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้มาเจอกับคุณครูหัสยาหมวดสุขอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่องของ possessive นะคะ ก็คือคำที่แสดงความเป็นเจ้าของนั่นเองนะคะ หลังจากที่นักเรียนเรียนจบไปในเรื่องของ subject pronoun ใช่ไหมคะ ก็คือคำสรรพนามที่ใช้เป็นประธานของประโยคนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด เจ็ด ตัวด้วยกัน ยังจำกันได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เจ็ด ตัวได้แก่ I you we they he she แล้วก็ it นั่นเองนะคะ วันนี้เรายังอยู่ในรูปของ pronoun นะคะ แต่ว่าจะมามาเป็นหัวข้อในเรื่องของ possessive นั่นเองนะคะ คือคำที่แสดงความเป็นเจ้าของค่ะ possessive นะคะคือคำที่แสดงความเป็นเจ้าของ ซึ่งเราแบ่งออกเป็น สอง ประเภทด้วยกันนะคะ แบบที่ หนึ่ง ก็คือ possessive adjective นะคะ ก็คือคำคุณศัพท์ที่แสดงความเป็นเจ้าของนะคะ เรารู้อยู่แล้วว่า adjective เนี่ยคือคำคุณศัพท์นะคะ แบบที่สองค่ะคือ possessive pronoun นะคะ ก็คือคำสรรพนามที่แสดงความเป็นเจ้าของ ระหว่างคำคุณศัพท์แสดงความเป็นเจ้าของและคำสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ มีวิธีการใช้แตกต่างกันอย่างไรนะคะ เรามาดูตารางคำที่แสดงความเป็นเจ้าของกันค่ะ ตารางนี้นะคะจะเป็นตารางเปรียบเทียบการใช้นะคะ ระหว่าง possessive adjective แล้วก็ possessive pronoun นะคะ ให้นักเรียนบันทึกตารางนี้ลงไปในสมุดของนักเรียนด้วยนะคะ เรื่องนี้นะคะจะออกสอบในข้อสอบปลายภาคด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนเนี่ยจดเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับเรื่องของตารางคำที่แสดงความเป็นเจ้าของตรงนี้นะคะอ่ะเรามาดูคำแรกกันเลยนะคะ ก็คือ my my แปลว่าของฉัน ส่วน mine อีกตัวหนึ่งนะคะ M I N E นะคะ แปลว่าของของฉันค่ะ ข้อแตกต่างระหว่าง possessive adjective แล้วก็ possessive pronoun ก็คือ ถ้าเป็น possessive adjective นะคะ จะต้องตามด้วยคำนามเสมอ เช่น my ของฉัน อะไรของฉันนะคะ เช่น my pen นะคะ ปากกาของฉัน my friend เพื่อนของฉันนะคะ ส่วน possessive pronoun นะคะ จะเป็นคำสรรพนามที่แสดงความเป็นเจ้าของโดยตัวของมันเองนะคะ ไม่ต้องมีคำนามตามหลังนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ท้ายประโยคนะคะ คำที่สองค่ะ your แปลว่าของคุณนะคะ ถ้าเป็น yours นะคะ แปลว่าของของคุณ ต่อไปค่ะ his ค่ะ เห็นไหมคะ his กับ his เนี่ยเราใช้เหมือนกันเลยนะคะ แต่ว่าให้นักเรียนสังเกตโครงสร้างของประโยคนะคะ เพราะว่าตำแหน่งเนี่ยจะแตกต่างกันนะคะ ถ้าเป็น his ที่เป็น possessive adjective จะต้องตามด้วยคำนามนะคะ แต่ถ้าเป็น possessive pronoun นะคะ his จะไม่ตามด้วยคำนามใดๆนะคะ ต่อไปค่ะ her นะคะ ของเขาผู้หญิงนะคะ ส่วน hers ของของเขาผู้หญิงค่ะ it กับ its เห็นไหมคะ เหมือนกันเลยนะคะ อันนี้ให้สังเกตดีๆนะคะ ต่อไป our นะกับ ours นะคะ ของพวกเราแล้วก็ของของพวกเรา their นะคะ ของของเขาแล้วก็ theirs นะคะ ของของพวกเขา ตารางอันนี้นะคะ ออกสอบด้วย เพราะฉะนั้นให้นักเรียนเนี่ย จดบันทึกลงไปในสมุดด้วยนะคะ อ่ะ เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ ตัวอย่างการใช้ possessive ทั้งสองประเภทนะคะ อ่ะ มาดูอันแรกก่อนนักเรียนดูดีๆนะคะ คำว่า my my คือ possessive adjective ถูกไหม จะต้องตามด้วยคำนามเสมอ เห็นไหมคะ This is my book เห็นไหมคะ จะตามด้วยคำว่า book นะคะ My book ก็คือหนังสือของฉัน This is my book นี่คือหนังสือของฉันค่ะ แต่ถ้าเป็น possessive pronoun จะบอกว่า this book is mine นะคะ This book is mine นะคะ my คำนี้ก็คือ my book นั่นแหละใช่ไหมคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นของฉัน เห็นไหมคะว่ามันจะวางอยู่ท้ายประโยคนะคะ ถ้าเป็น possessive pronoun นะ มาดูตัวอย่างต่อไปค่ะ This is your dog นี่คือสุนัขของคุณ อันนี้เป็น possessive ประเภทไหนคะ เป็น possessive adjective หรือ possessive pronoun ตามด้วยคำว่า dog คือคำนามถูกไหม เป็น possessive adjective นั่นเองนะคะ ถ้าเป็น possessive pronoun จะต้องบอกว่า this dog is yours เห็นไหม สุนัขตัวนี้เป็นของคุณ ตัวอย่างต่อไปค่ะ His car is red. His car is red. รถของเขาผู้ชายคนนี้เนี่ยสีแดง คำว่า his คำนี้คุณครูถามนักเรียนว่าเป็น possessive ประเภทไหน เพราะคำว่า his เนี่ยมันสามารถใช้ได้เหมือนกันถูกไหมคะ ใช้คำเดียวกันเลยไม่ว่าจะเป็น possessive adjective หรือว่า possessive pronoun แต่คำนี้นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะคำว่า his เนี่ยตามด้วยคำว่า car ถูกไหม his car แปลว่ารถของเขา มีคำนามตามหลัง แสดงว่า his คำนี้เป็น possessive adjective นั่นเองนะคะ อ่ะถ้าเป็น Possessive pronoun ค่ะ จะบอกว่า the red car is his เห็นไหม The red car is his นะคะ ก็คือรถสีแดงคันนี้เป็นของของเขา ต่อไปค่ะ อีกประโยคนึงนะคะ Where is her pen นะคะ ปากกาของเธออยู่ที่ไหน เห็นไหมมี her pen นะคะ ก็คือปากกาของเธอนะคะ ของหล่อนนั่นเองนะ อ่ะแต่ถ้าเป็น possessive pronoun นะคะ จะเป็นบอกว่า I don't see hers นะคะคำว่า her คำนี้หมายถึง her pen นั่นแหละ ถูกไหมคะ ฉันไม่เห็นปากกาของหล่อนเลย ตัวอย่างต่อไปค่ะ This is its pillow นะคะ นี่คือหมอนของมัน เห็นไหม ตามด้วย its pillow นะคะ ก็คือหมอนนั่นเอง หมอนของมัน ถ้าเป็น possessive pronoun นะคะ จะบอกว่า this pillow is its นะคะ เห็นไหม หมอนใบนี้เป็นของมันนั่นเอง ตัวอย่างต่อไปค่ะ This is our school นี่คือโรงเรียนของพวกเรา เห็นไหม คำว่า our คำนี้นะต้องตามด้วยคำว่า school ต้องมีคำนามตามหลังนะคะ ถึงจะเป็น possessive adjective นะ แต่ถ้าเป็น possessive pronoun ค่ะ ก็คือ this school is ours เห็นไหม อ่า มันจะอยู่ท้ายประโยคนะคะ โรงเรียนแห่งนี้เป็นของพวกเรา ประโยคต่อไปค่ะ Their house is pink นะคะ บ้านของพวกเขาสีชมพู อ่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะ The pink house is theirs นะคะ ก็คือบ้านหลังสีชมพูนี้เป็นของพวกเขานะคะ อ่ะ อ่ะ ต่อไปเรามาดูความแตกต่างนะคะในการใช้ possessive adjective แล้วก็ possessive pronoun นะคะ ครูบอกนักเรียนแล้วว่า possessive adjective นะคะ จะต้องมีคำนามต่อท้ายทุกครั้งนะคะ แต่ถ้าเป็น possessive pronoun นะคะ ไม่ต้องมีคำนามต่อท้ายนะคะ เพราะว่ามันมีความหมายนะคะ ของคำคำนั้นนะคะ อยู่ด้วยกันแล้วนะคะอ่ะคราวนี้มาดูตัวอย่างอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเป็น possessive adjective นะคะ สังเกตนะทุกคำต้องมีคำนามต่อท้าย เช่น Is that my book? นั่นมันหนังสือของฉันใช่ไหม ใช่ไหมคะ my book ถูกไหม ต้องมีคำว่า book ตามท้ายนะคะ ต่อท้ายด้วย แต่ถ้าเป็น possessive pronoun ค่ะดูคำตอบนะคะ No it isn't นะคะ It is mine เห็นไหมมันเป็นของฉัน ซึ่งคำว่า my คำนี้มันก็กล่าวถึงว่ามันคือหนังสือของฉันโดยตัวของมันเองอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องมีคำว่า book ต่อท้ายแล้วนะคะอ่ะเรามาดูข้อควรจำนะคะ ก็คือเมื่อใช้ possessive adjective นะคะ จะต้องมีคำนามตามหลังเสมอนะคะ แต่ถ้าเป็น possessive pronoun นะคะ ไม่ต้องมีคำนามตามหลังนะคะ และสามารถใช้ได้ทั้งประธานแล้วก็กรรมในประโยคได้เลยนะคะอ่ะคราวนี้เราลองมาทำแบบทดสอบกันนะคะ เรื่องของ possessive นะคะ ชั่วโมงที่หนึ่งนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ทดลองนะคะ ตอบคำถามนะคะ ที่คุณครูเอามาให้กับนักเรียนนะคะ โดยที่นักเรียนไม่ต้องจดลงไปในสมุดนะคะ แค่เป็นการฝึกความรู้นักเรียนนะคะ แต่ว่าอย่านักเรียนอย่าเพิ่งดูเฉลยนะคะ ให้ลองฝึกด้วยตนเองก่อนนะคะมาดูข้อแรกกันนะคะ ดูข้อแรกนะ You have a dog. It is จุดจุดจุด dog ค่ะ You have a dog สังเกตนะคะ ประธานของประโยคอ่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่มี possessive นะคะ จะต้องมีประธานด้วยนะคะ นักเรียนดูประธานของประโยคนะคะ ให้สังเกตที่ประโยคแรกเห็นไหมคะ ประธานของประโยคก็คือ you ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนคะคำที่จะเป็น possessive ได้จะต้องเป็น your หรือไม่ก็ yours เท่านั้น แต่เรามาดูกันค่ะว่าเราจะใช้ possessive adjective หรือ possessive pronoun สังเกตเห็นไหมว่ามันจะมีคำว่า dog ตามหลัง เพราะฉะนั้นมันมีคำนามตามหลังต้องเป็น possessive ตัวไหนคะ ระหว่าง your หรือ yours หนึ่งหรือสอง เฉลยคือข้อหนึ่งนั่นเองนะคะ ต้องใช้ it is your dog นะคะ ข้อที่สองค่ะ That is จุดๆ our house นะคะ คำนี้ใช้ their หรือว่า theirs คะ สังเกตว่ามีคำว่า house เป็นคำนามอยู่ท้ายประโยค เพราะฉะนั้นคำนี้ใช้ their นั่นเองนะคะอ่ะไปข้อที่สามเลยนะคะ ข้อที่สาม it is จุดๆ bag อ่ะอันนี้ง่ายมากเลยนะคะ นักเรียนคิดว่าเป็นใช้ hers หรือว่า her หนึ่งหรือสองคะอ่าเฉลยก็คือข้อหนึ่งใช่ไหมคะ เป็น it is her bag นะคะ กระเป๋าของเขา ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ We love อะไรคะ children ใช้ our หรือ ours ใช้เป็น possessive ตัวไหนคะ อ่า ตอบว่า our ใช่ไหมคะ พวกเรารักเด็กๆของพวกเรานะคะ ต่อไปค่ะ I am in จุดๆ school นะคะ ใช้ my ที่เป็น possessive ตัวไหน อ่า เฉลยก็คือ my นั่นเองนะคะ อ่า ต่อไปข้อที่หกค่ะ จุดๆ legs are broken ค่ะ อันนี้นักเรียนคิดว่าเป็นข้อไหนคะ อ่า ข้อแรกอยู่แล้วถูกไหมคะ ถ้าเป็น it เฉยๆนะคะ โดยที่ไม่มี s เนี่ยก็คือเป็นประธานใช่ไหมคะ เป็นแบบ subject pronoun นะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ดค่ะ He is riding จุดๆ bike ใช้ his หรือ he อันนี้ง่ายมากเลย เพราะว่าถ้าเป็น he ใช่ไหม ถ้าเป็น he มันก็ต้องเป็น subject pronoun ถูกไหมคะ ซึ่งข้อนี้ก็ต้องตอบว่า his bike แน่นอนนะคะ ข้อที่แปดค่ะ Notebook is pink ตอบข้อไหนคะ ใช้ her ที่เป็น possessive ตัวไหน หนึ่งหรือสอง ข้อหนึ่งนั่นเองนะคะ ตอบข้อหนึ่งนะคะ ใช้ her notebook is pink นะคะอ่ะต่อไป ต่อไปมาดูการใช้ possessive pronoun นักเรียนเห็นไหมคะ ให้ใช้คำ possessive pronoun แทนคำที่ขีดเส้นใต้ให้ถูกต้องค่ะ ข้อแรก That car is his car คำว่า his car คำนี้ค่ะ เปลี่ยนเป็น possessive pronoun ก็คือคำว่าอะไรคะ ต้องเปลี่ยนเป็น that car is his เห็นไหมคะ ก็คือคำว่า his car นั่นแหละ ถูกไหมอ่ะ ครูให้ตัวอย่างหนึ่งข้อนะคะ ข้อต่อไปนักเรียนลองฝึกทำเองดูสิคะ ข้อที่สองค่ะ Those house are their house นะคะ ใช้ their house นะคะ เป็นคำว่าอะไร อ่า เห็นไหมใช้ theirs นะคะ แสดงความเป็นเจ้าของนะคะ เป็น possessive pronoun นะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ These books are your books คำว่า your book คำนี้เปลี่ยนเป็นอะไรคะ อ่า ก็เปลี่ยนเป็น yours นะคะ These books are yours นั่นเองนะ ข้อที่สี่ค่ะ The school is her school อ้าวคำว่า her school ลูก อ่า ก็ใช้ hers นะคะ hers นะคะ ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ The shoes are our shoes ค่ะ Our shoes นะคะ เปลี่ยนเป็นอะไรเอ่ย our our ของพวกเรา อ่า ก็เปลี่ยนเป็น ours ได้ไหมคะ ข้อที่หกค่ะ This robot is his robot อ่า เห็นไหมอ่ะก็ใช้เป็น his ได้เลย เราป้องกันอะไรคะ เราใช้ possessive pronoun เพราะเราเพื่อที่จะต้องการตัดคำที่มันไม่จำเป็นออกไปในประโยคถูกไหมคะ เพราะว่าคำว่า his คำว่า ours พวกนี้มันจะแสดงความเป็นเจ้าของโดยตัวของมันเองอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องมีคำนามตามหลังอีกครั้งหนึ่งนะ ต่อไปข้อที่ เจ็ด ค่ะ These carrots are her carrots ค่ะ เปลี่ยนจากคำว่า her carrots เป็น hers นะคะ hers ต่อไปค่ะ This food is its food ค่ะ เปลี่ยนจากคำว่า it คำนี้เป็น its เฉยๆนะคะข้อ เก้า ค่ะ ข้อ เก้า แล้วนะคะ That car is my car นะคะ เปลี่ยนจาก my เป็นอะไรคะอ่าเป็น mine M I N E คำนี้นะคะ และข้อที่ สิบ ค่ะ That garden is our garden ค่ะ ต้องเปลี่ยนเป็นอะไรคะอ่า ours ours นะคะ เอาล่ะ จบไปในชั่วโมงที่ หนึ่ง แล้วนะคะ อันนี้ให้นักเรียนฝึกทำแล้วก็ฝึกทบทวนนะคะ คราวนี้กิจกรรม ต่อไปในชั่วโมงที่ สอง นะคะ ให้นักเรียนเปิดไปในเอกสาร on hand ที่คุณครูแนบให้ไปกับนักเรียนนะคะ เปิดไปนะคะในหน้าของ possessive adjective นะคะ แล้วก็ possessive pronoun นะคะ เรามาดูแผ่นแรกกันก่อนนะคะ แบบฝึกหัดแผ่นที่ หนึ่ง นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ possessive adjective นะคะ นักเรียนเขียนชื่อชั้นแล้วก็เลขที่ให้ถูกต้องครบถ้วนนะคะ ถ้าเขียนเป็นภาษาอังกฤษไม่ได้ ให้เขียนเป็นภาษาไทยก็ได้นะคะอ่ะคำสั่งคือ write the right possessive adjective นั่นเองนะคะ ก็คือให้เขียนคำ possessive adjective ให้ถูกต้องนะคะ มีตัวเลือกให้กับนักเรียนอยู่ในช่องสีชมพูแล้วนะคะ มีคำว่า my your our their his her แล้วก็ its นั่นเองนะคะ คราวนี้ให้นักเรียนลองอ่านประโยคทั้ง แปด ประโยคค่ะ แล้วก็สังเกตประธานของประโยคนะคะ แล้วดูว่าจะใช้ possessive adjective ตัวไหนนั่นเองอ่ะมาดูข้อแรกกันเลยนะคะ They have got a turtle นะคะ พวกเขาเนี่ยมีเต่าหนึ่งตัว จุดๆ turtle is gray ค่ะ เราจะบอกว่าเต่าของของพวกเขาเนี่ยมีสีเทานั่นเองนะคะ นักเรียนดูประธานค่ะ ประธานคือ they ถูกไหมอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าของเขาเราจะใช้แทนด้วย possessive adjective ตัวไหนคะ ใช้ their นั่นเองนะคะ ใช้ their อ่ะ มาดูข้อด้านล่าง ด้านล่างบ้างนะคะ Tom ค่ะ Tom has got a dog จุดจุด dog is small นะคะ Tom เนี่ยมีหมาหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็หมาของเขาเนี่ยตัวเล็ก เราจะบอกว่าหมาของเขานะคะ เราจะแทนทอมด้วยประธานตัวไหนคะ I you we they he she it ทอมเนี่ยเป็นผู้ชายนะคะ เราแทนทอมด้วย he ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นของเขาผู้ชาย เราจะใช้ possessive adjective ตัวไหนคะอ่าใช้ his นั่นเองนะคะ His dog is small นะคะอ่ะอีกสักข้อหนึ่งนะคะ ข้อที่สามด้านล่างนะคะ My sister has got a teddy bear นะคะ น้องสาวของฉันเนี่ยมีตุ๊กตาหมีหนึ่งตัว ด้านล่างค่ะ Teddy bear is brown เราจะบอกว่าตุ๊กตาหมีของเขาเนี่ยมีสีน้ำตาลนั่นเอง ประธานคือ my sister ถูกไหม sister เนี่ยก็แทนด้วยสรรพนามคือ she ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าของหล่อนของหล่อนนะคะ ตุ๊กตาหมีของหล่อนเราจะใช้ possessive adjective ตัวไหนคะ นั่นก็คือ her นั่นเองใช่ไหมคะ Her teddy bear is brown นะคะอ่ะคุณครูยกตัวอย่างให้นักเรียน สาม ข้อนะคะ แล้วก็ที่เหลือนะคะ ให้นักเรียนทำให้ครบนะคะทำให้ครบเลยนะคะ มาดูหน้าที่ สอง ค่ะ แผ่นที่ สอง นักเรียนเปิดไปที่ possessive pronoun นะคะ ตรงนี้นะคะจะให้นักเรียนอ่านประโยคเหมือนกันค่ะ มีทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ สิบ ข้อ ให้นักเรียนอ่านประโยคแล้วก็เลือก possessive pronoun ไปเติมให้ถูกต้องนะคะ possessive pronoun นะคะกำหนดให้มีอยู่ในช่องสีเหลืองด้านบนแล้ว มีคำว่า my yours ours theirs his hers แล้วก็ its นั่นเองอ่ะทีนี้ครูแหละครูบอกแล้วว่าให้นักเรียนสังเกตประธานของประโยคใช่ไหมอ่ะมาดูข้อแรกค่ะ I have a new book. It is จุดๆค่ะ ฉันมีหนังสือเล่มใหม่หนึ่งเล่ม เราจะบอกว่ามันคือของของฉันถูกไหมคะ ประธานคือ I ค่ะ เพราะฉะนั้น possessive pronoun ที่ใช้แทนของของฉันคือตัวไหนคะอ่า my นั่นเองนะคะ นักเรียนก็เขียนลงไปเลยนะคะอ่ามาดูข้อที่สองบ้าง ข้อที่สองค่ะ She has a new cat. It is จุดๆหล่อนเนี่ยมีแมวตัวใหม่หนึ่งตัวค่ะ เราก็จะบอกว่าแมวตัวนั้นเป็นของหล่อนถูกไหมคะ ประธานคือ she ก็คือหล่อน ของของหล่อนใช้ตัวไหนคะ ของของหล่อน ใช้ hers นะคะอ่าอีกข้อหนึ่งค่ะ ข้อที่สามนะคะ They have a red car ค่ะ พวกเขาเนี่ยมีรถสีแดงหนึ่งคัน ประธานคือ they คือพวกเขา เพราะฉะนั้นของของพวกเขาค่ะ ใช้ possessive pronoun ตัวไหนคะ ของของพวกเขา ก็คือ theirs นั่นเองนะคะ โอเคไหม ครูยกตัวอย่างให้อย่างละ สาม ข้อนะคะ ที่เหลือให้นักเรียนไปทำให้ครบทั้ง สิบ ข้อเลยนะคะ แล้วก็ระบายสีตกแต่งให้สวยงาม อันนี้คุณครูมีคะแนนด้วยนะคะ แล้วก็ฝากทบทวนเนื้อหาในเรื่องของ possessive ด้วยนะคะ เพราะว่าจะออกสอบปลายภาคด้วยนะคะใบ้นิดนึงว่ามันจะเป็นข้อเขียนนะคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนเนี่ยฝึกแล้วก็ทบทวนเนื้อหาด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จบลงไปแล้วสำหรับในเรื่องของ possessive นะคะ ทั้ง possessive adjective แล้วก็ possessive pronoun นะคะ ขอเรียนไปทบทวนเนื้อหา แล้วเจอกันในคาบต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ Goodbye.